คืออะไร โอ้ซาซ่าซาซ่าระวัง
เป็นมาแล้วแต่ขี้ขวาไม่ทำงาน
ซื้อมาใหม่ซื้อมาใหม่เลยเพื่อนซื้อมาใหม่28828เฮ้ยเฮ้ย โอ้ปืนรถอะไรปืนรถถังเชอร์แมน
กูยังหาคนยิงไม่เจอเลยมึงยิงตรงไหนกันอะ
มึงไปมองไปข้างหน้ามองซ้ายมือโดมหันกลับมามองซ้ายมือ เนี่ยตายหนึ่ง
อันนี้ชัด รถถังมา
ตายสอง โอ้ยรถถัง
ตรงนั้นสินะไหนรถถังอยู่ไหน
ตัวที่สามคนซ้ายมือกูเนี่ยเนินน่ะเนินนั่นน่ะ ไม่โดนโอ้ยปิวกระโดดไปแล้ว
มึงเห็นกูไหมเนี่ยกูไม่เจอใครเลยเนี่ย
มึงวิ่งอยู่ข้างหน้ากูใช่ไหมซาซ่ามึงหันซ้ายดิไอ้ควายน่ะรถถังข้างหน้ามึงน่ะรถถังฝั่งนู้นน่ะ โอ้โหโดมโดมหลังโดม โดม
อยู่เกิดกลัวมีรถถังอยู่
เอ้ยรถถังตาย เอ้ยสวย เอ้ยไม่สวยแล้ว โอ้โห
คลิกขวากูเป็นที่อะไรเนี่ย ไม่มี
ขึ้นมาแล้วเพื่อนแล้วก่อนกูจะตายตาม
ไม่เข้าใจอะไรอ่ะ
เออกูบอกแล้วให้ลุกขึ้นมาเร็วก่อนที่กูจะตายตามขอให้ขอบคุณ
เกิดด้วยเกิดด้วย
โอ้ยหลุมนี้ถ้าเกิด
เฮียรถมารถมาขวายิงดิ
ไอ้หลุมเที่ยเนี่ยนะ
โดนรถหรือเปล่าไม่รู้ไม่โดน
อ้าวแตกนอนยิงอยู่เลยมันนอนยิงอยู่
เห็นแล้วกูรู้แล้ว
อ้าวแตก
โอ้กูไม่น่ามาเกิดตรงนี้เลยไอ้เหี้ย
มึงวางจุดเกิดไว้ได้เฮี้ยมาก
ยังเกิดได้อยู่ปืนกลไปรูดแม่งเลย
เกิดไปได้แล้วรถกู
ไอ้เหี้ยรถถัง
กลัวสาเอาหลุมนี้มายิงได้ตั้งหลายคนเนี่ยได้ตั้ง6 คนโอ้ยเดี๋ยวก่อน ตาย
กูเจอแต่รถถังวะเฮ้ยคนไปไหนหมดอะ
นอนอยู่คนนอนอยู่วิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อนค่อยว่ากัน เฮ้ยมันเล็งอะไรอ่ะเฮ้ยเล็งอะไรอ่ะ เฮ้ยเล็งอะไรอ่ะขอโทษรถถัง
ไอ้เหี้ยกูไม่เห็นคนเลยนะเอาจริงๆ
ไม่เห็นจริงอะโดม
เออกูไปเล่นข้างหลังเลยดีกว่าไอ้สัตว์แบบระยะไกลมากๆไอ้นี่กูก็จะยิงใครไม่ได้อีกเหมือนเดิม
มีโปรแกรมทดสอบเมาไหมวะ
มีแต่กูจำชื่อโปรแกรมไม่ได้
โอ้ยน้องสาว
มันแม่นขนาดนั้นเลยเหรอมันเข้าหัวแบบ2 เม็ดติดได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ
ได้กูทำเมื่อกี้
ระยะไกลมากๆไอ้มันวิ่งมาแล้วแบบยิงปึ้งตายแล้วคนหนึ่งข้างๆเพื่อนเพื่อนข้างๆกูแล้วก็ถึกๆปึ้ง
ได้เมื่อกี้กูยังทำเลย
เข้าหัวกูรอบสองไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเหลือเกิน
โอ้โหเพียบเลยโดมยังก็ฝูงมดตาย ตาย
กำลังคิดว่ามันเป็นปัญหาของกูคนเดียวหรือเปล่าวะกูไม่เจอใครเลยอ่ะ
มึงมากับกูสิมึงมาหากูสิแล้วมึงจะเห็น
กูไม่เจอรถถังกูก็เจอซากรถถังอะ
เก็บ
ตายเรามา
เอ้ยมึงถอยมาจุ๊บกูได้ไหมนะกูอยู่ข้างในหลุมหลังมึงอะ
โอ้กำลังไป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 ทำไมอยู่ตรงนี้อะโดมมึงหาหลุมที่มันปลอดภัยให้หน่อย
แล้วหลุมนี้มันไม่ปลอดภัยยังไงวะ
ต้องหลุมอย่างกูหลุมที่แบบมันเป็นรูๆเลยอะ หลุมอย่างเงี้ยเออ <laughs>